เป็นประโยชน์เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลัง ตอนนี้เขายังไม่ได้ทำผิดหาเหวอะไรเลย จะมาลุมด่าทำหาอะไร รอเขาทำผิดทีหลังค่อยไปด่าทีหลังก็ไม่ได้ผิดอะไร ไม่ได้เสียเวลาไม่ได้เสียโอกาสอะไรเกินไป เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่มึง ถ้าเห็นคนทำดีช่วยการสนับสนุนส่งเสริม เห็นคนทำชั่วช่วยการตำหนิติติงตามทำแล้วทุกอย่างมันจะโอเค ตอนนี้กูสอนแล้วกดซื้อของกูในตะกร้าไปค่าตอบแทนด้วยจ้า
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหเผล
ตะกร้าตะกร้า
ตะกร้ากดในตะกร้าเร็วๆ
แป๊บนึง
อแป๊บเดียวทะลุ
ตะกร้าปิว
แป๊บนึง
200,000ไปแล้ว
โอ้
ตะกร้าหลุด
ตะกร้าหลุดตะกร้าหลุดรอก่อน
อ้าว
ตะกร้าหลุด
ทุกคนรอรอกดตะกร้าหลุดตะกร้าหลุด
โอ้จาน
เป็นที่โชว์เคสเรา
โอ้ย กดไปแป๊บเดียว400บ้านนะ
สุดยอด
แป๊บเดียวนะรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนตะกร้ากดรัวจนตะกร้าหลุดอะ
อาจารย์มาคนเดียว 200,000แล้วนะ
ตะกร้าหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวรอกลับมาเมื่อกี้400บ้านไปแล้วอะ
400 บ้านไปแล้วเหรอ
ผมว่า 400บ้านแล้วอาจารย์
โอ้
ผมว่าเนี่ยแป๊บเดียวดีไม่ดีนะถ้าผมบอก รสชาตินะ
เป็นไงฮะ
ผมว่ามีทะลุ 2,000 นะผมพูด
นี
โ
จริง
่
ห
ถ้าผมบอกนะ
น้ำพริกหอมมาก
อ่ะรอตะกร้ารอตะกร้าทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้นะกดติดตามไว้รอตะกร้าสัก
ให้เขารีบแก้ตะกร้า
สักครู่เดียวครับตะกร้ารอสักครู่เดียว
ครู่หนึ่ง
มีคนไปบอกอาจารย์ไปห้อยรูปโป๊ปอะไรไม่รู้ข้างหลังอาจารย์วันนั้นน่ะดูในคลิปอะ
อ๋อ
ไปบอกว่ารูปโป๊ปฟันซิด
อีสันดาน
อาจารย์บอกรูปกูเอง
ใส่ชุดขาวไม่ได้รูปกูนี่แหละจะรูปใครล่ะ
<laughs> ตะกร้าตอนนี้ตะกร้าเป็นไง
สักครู่ค่ะ
สักครู่เทคนิคหลังบ้านนะทุกคน
จ้างเบสยัง
เน็ต
ใช่ครับ
เขากำลังแก้อยู่ใช่ไหม
ครับแก้อยู่ครับ
ตอนนี้นะ400บ้านในเวลาเพียงแค่หายใจวูบเดียวนะ เดี๋ยวมีมาผมว่า 2,000 อ่ะ
ด่วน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 เลยด่วนเลยใช่จ้ะ
ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าดันไปถึงนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกดติดตาม
ตะกร้ามีปัญหา
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับกำลังแก้อยู่ครับ
ไว้ เป็นไง
ตะกร้าเดี๋ยวนี้มันชอบหลุด
สต็อกถึงไหมสต็อกถึงไหมพี่
ถึงเอาเลย
ถึงครับถึงถึงครับ
เนาะสต็อกถึงเท่าไหร่เอาวันนี้แล้วคุยกันเนี่ยเอา
ได้ยัน 5,000 บ้านนู่นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวดู FC กันจอมพลังทุกคน มีใครเคยกินน้ำพริกแล้วรอกดน้ำพริกบ้างตอนนี้ไหนพี่มาบอกผมนี้ใครรอกดน้ำพริกบ้างพิมพ์มาหน่อยโชว์พลังหน่อยดิ ใครรอกดน้ำพริกบ้าง มา พิมพ์มาบอกหน่อยสิ
ขายข้าวก่อนค่ะ
ได้
มีปัญหาค่ะตอนนี้
ออกข้าวก็ให้อาจารย์อยู่ด้วยใช่ไหม ให้อาจารย์อยู่ด้วยป่ะ
ได้ค่ะ กินคู่กันได้เลยค่ะ
กินคู่กันเลย
ได้
อ่ะแล้วหุงไหมเขาเหรอ
หุงไปแล้วค่ะอาจารย์แต่ยังไม่เรียบร้อย
อ่ะแล้วจะแดกยังไงล่ะ
เรามันสุก
นี่อันนี้ข้าวใครอ่ะข้าวเขาป่ะ
ไม่ใช่
ข้าว
ของเขา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ข้าวสีสี
เขาหุงอยู่ครับ
ข้าวอะไรนะ ข้าวสี เนี่ยดูดิคนรอเยอะมากนะคนพิมพ์มาเมื่อกี้หลายร้อยแล้วก็ดับลงไปแล้วนะ
ดูมุมกล้อง
โอ้นี่มีไข่เจียว
โอ้อย่างนี้นะถ้ามาอย่างนี้ไม่มาครบชุดแต่แรกไข่เจียวนะพี่อาจารย์ข้าวครบเลย
ครบเลย
ครบเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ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 
ข้างหลังก็ได้
อาจารย์อยู่ข้างผมเดี๋ยวเขาจะโงกข้างหลังอาจารย์เอา
ใช่ใช่อยู่ข้างหลังอาจารย์
มา
โอ้ข้าวสุกแล้ว
ข้าวสุกแล้วข้าวสุกแล้ว
มา อันนี้ข้าวของพี่กันไหนอะข้าว
ถุงข้าวถุงข้าวค่ะมาถุงใหญ่ถุงใหญ่
ถุงใหญ่เฮ้ยข้าวอะไรเนี่ย
แล้วมึงเอามาเป็นไหว้เจ้าเลยเนี่ยมาดู
ข้าวอะไรเนี่ย
ข้าวเรนโบว์ค่ะข้าวเรนโบว์
ข้าวเรนโบว์
เรนโบว์ค่ะอาจารย์เดี๋ยวถุงใหญ่มา
ใหญ่ผมถือให้มา
เรนโบว์เรนโบว์
หนักนะกิโลเนี่ย
ตะกร้าอาจารย์เรียบร้อยยังตะกร้าอาจารย์เรียบร้อยยัง
ถุง10 กิโลสิคะถุงเล็กได้
ไอ้เบน
ตะกร้าหลักมา
เฮ้ยหนักไอ้เจ๊บ
มันต่างกันยังไงอ่ะเนี่ย
เข้าโชว์เคส
หิ้วทองหิ้วทองคิดว่าหิ้วทองแล้วกัน
ครับครับครับ
น่ารักมากเอาคนละถุงคนละถุงมาโชว์ให้เจ๊เลย
ข้าวเป็นไงตะกร้าเป็นไง
ไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
ตะกร้าข้าว
ตะกร้าข้าวมาแล้ว
ตะกร้าข้าวมาแล้ว
ข้าวขึ้นแล้วค่ะ
ตะกร้าข้าวข้าวขึ้นแล้วน้ำพริกต้องมูไหมหรืออยู่ได้
อยู่ได้ไหม
อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้นะ
เอาออกก็ได้แล้วแต่
ข้าวน้ำพริกอยู่ด้วยกัน
จริงๆมันวางได้หมดแหละ
เอาวางได้ใช่ไหม
ขอให้มันมีของวางอยู่
โอเค มาแล้วก็ถุงข้าวอยู่ไหนถุงข้าวมาเอาไปเช่ไปถุงข้าวอยู่ข้างหลังผมนี่
นี่ครับอยู่นี่ครับ
เอามาให้เห็นนี่
10 กิโลโอ้โหหนัก
ผมจะบอกเจ๊ไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ข้าวเนี่ยช่องผมเนี่ยนะเขาเวลาเขากดกันนี่เขากดกันเกือบหมื่นบ้านนะ
สาธุค่ะ
แต่ราคา
ต้องได้
กับโปรต้องดีนะ
ค่ะ
ถ้ากดเนี่ยเขาส่งไม่ทันเลยนะอันนั้นนะ
ได้เลยค่ะ
ไหวนะ
ถ้าหมื่นบ้านเอาไปให้คุณตันพันกิโลเลยค่ะ
เออ
ให้ฟรีให้ฟรีให้คุณกันฟรีบริจาคป้าสบายใจนะ
มาดีเลยครับดีเลยครับ
เจ๊หมื่นบ้านหมื่นบ้าน
ราคาต้องได้นะผมบอกไว้ก่อนนะผมเตือนแล้วนะ
ต้องบอกก่อน
ตะกร้ามาย่างข้าว
ข้าวขึ้นแล้วค่ะ
ข้าวขึ้นแล้วมา
ไม่จิ้มมี
เอาข้าวมา
มันติดอันนี้
เอามาอ๋อติดไอ้นี่เหรออาสนะเหรอเอาอาสนะออกไปผมมีอาสนะส่วนตัว
ไหวไหมคะ
ไหวเอามา
ไม่ต้องถาม
เพื่อลูกค้าผมได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวให้คุณกันดูก่อน
จ้า
ข้าวอยู่ไหนอยู่ที่ไหนไม่ถามใช่ไหมถามปะ
พี่หมุนเล่าเองเลย
ข้าวนะคะเป็นข้าวเรนโบว์ไลท์นะคะมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะทำโรงสีมา 22 ปีแล้วค่ะ
เอาลงสีมาเองเหรอ
ถูกต้องค่ะ
มา
นี่ไงคะโรงสีเราเคยบริจาคให้กับทหารนะคะ10,000 กิโล10,000 กิโลเคยบริจาคไปแล้ว10,000 กิโล วันนี้ก็มีโอกาสที่จะเอาข้าวเรนโบว์มาให้กับ FC แล้วก็ผู้ชมของคุณกันนะคะเราดูทุกวันดูและอินดูและอินข้าวมาขายเป็นหมื่นวันนี้ก็ต้องได้หมื่นเหมือนกัน วันนี้จัดโปรให้เลยนะคะเป็นข้าวหอมมะลิคัดพิเศษเกรดพรีเมียม ขายส่งออกนะคะแล้วก็ขายในประเทศไทยมา 22 ปีแล้วก็ทำส่งออกทั่วยุโรปนะคะอเมริกาแอฟริกา เกรดพรีเมียมนะคะ บอกไว้เลยว่า ข้าวของเรามีมาตรฐาน ISO ฮาลาลอย.และก็ GMP HACCP
จ้ะ
เป็นข้าวแท้ๆนะคะ ไม่ใช่ข้าวผสมหรือข้าวท่อน วันนี้เราจัดโปรให้นะคะ 10 กิโลหอมมะลิแบบนี้ถุงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปกติเราขายอยู่ 539 บาท วันนี้เราลดให้ไปเลยนะคะ ข้าวหอมมะลิแท้ๆไม่หมกเม็ดนะคะ เป็นมะลิล้วนๆ 439 บาท ลดไปอีก 100 บาท จัดไปเลยค่ะ ตะกร้ากดได้เลยนะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ วันอื่นไม่ขายค่ะคุณกัน
ส่งฟรีไหม
ส่งมีไหมส่งฟรีไหม
10 โล
10 โลไม่รู้ว่าที่โปรมันขึ้นอะไรบ้าง
ฟรีไหม
มีไหมคะ มีไหมคะ
มีไหมส่งฟรีไหมมีข้างหลัง
439 เป็นข้าวร้อยนะคะ
จะเล่นอาจารย์ซะแล้วจะเล่นอาจารย์ซะแล้ว เนี่ยอาจารย์ซะแล้วเท่าไหร่นะ
439 ค่ะ 439 439 เป็นข้าวหอมมะลิแท้ๆนะคะ เกรดพรีเมียมคัดพิเศษ เป็นข้าวหอมมะลิ 100%นะคะ ของเรามียังไงถึงแน่ใจว่าเป็นหอมมะลิอ่ะมาดูที่ถุงนะคะ
นี่ครับ
อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิตัวนี้เลย นี่ค่ะหอมมะลิแท้ๆนะคะ คุณผู้ชม FC คุณกันฟังไว้นะ ต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ
เอาเลยฮะ
นี่เลยค่ะ เพราะว่า
ทุกยี่ห้อ
ทุกถุงโดยเฉพาะข้าวเรนโบว์ของเรามีสัญลักษณ์แบบนี้ แสดงว่าผ่านการตรวจรับรองโดยกระทรวงพาณิชย์ว่าข้าวเราเป็นของมะลิแท้ๆเกรดส่งออกใช่ และนี่เลยนะคะ มีตาพนมมือนี่เลยค่ะตาพนมมือ วันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะ ลดไป 100 บาทเหลือ 439 ลดไป 100 เลยนะคะลดไปเลยถ้าถึง10,000ถุงนะคะ10,000ออเดอร์แถมให้คุณกันไปเลยค่ะ 1,000 กิโลค่ะ ให้คุณกันเอาไปบริจาคทหารได้เลย เป็นพยานเป็นพยาน
ข้าวโคตรหอมเลย ผมกินข้าวเปล่าๆนะหอมมาก แล้วเม็ดนี่คือเรียวมากข้าวแบบเรียวสวยมาก
เรียวยาว
เรียวยาวสวยมากอันเนี้ยทุกคน work เลย
อันนี้ข้าวสารค่ะคุณกันดูได้เลยนี่ค่ะ
10
นี่ค่ะ
โอ้โหแบบเม็ดเขาสวยมากเลย
เม็ดสวยนะอ่ะนี่ของมะลิแท้ๆเม็ดอย่างนี้
เฮ้ย
เลย
FC กดได้เท่าไหร่อันนี้กดได้เท่าไหร่
กดเลย439 FC กดได้เท่าไหร่
กดได้เท่าไหร่กดได้อะไร
กดได้เท่าไหร่อะ10,000 บาทไหม
ไม่ใช่ตอนนี้กดได้โลละกี่ไอเนี่ยถุงหนึ่งกี่ตังค์ถุงหนึ่งกี่ตังค์
439 ค่ะ
439 บาท
นะคะของแท้
10 กิโล 439 เป็นข้าวหอมมะลิส่งฟรี
ค่ะ
เฮ้ยบางคนบอกกดได้219อะไรอ่ะ
โอ้โห
นั่นน่ะสิเห็นในตะกร้าขึ้น
มีโปรมันมีส่วนลดนะคะในตะกร้ารู้สึกจะมีส่วนลดอยู่
มี3ราคา
อ๋อมี3อ๋อ219ข้าวไรเบอรี่มี3ชนิดค่ะมี
219เป็นข้าวไรเบอรี่น้ำหนักเท่าไหร่
2ถุง2 กิโลค่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่เป็นข้าว
อันนี้2ถุงใช่ไหม
ตะกร้ามีปัญหาค่ะ
ตะกร้า
ข้าว
ข้าวมีปัญหา
ตะกร้าติด
มีปัญหาไง
บินอีกแล้ว
น้ำพริกก็ติด
ทำไมตะกร้าบินเนี่ยบินเพราะอะไรอ่ะ
ตะกร้าบินเพราะอะไร
อุ้ย
เป็นที่ตะกร้าพี่เลยครับ
อ้าวเหรอ
ลองเข้าไปดูก่อนนะเดี๋ยวแก้ตะกร้าใหม่
สักครู่เดียวฮะ
ต้องให้ทำตะกร้าแป๊บนึงโอ้กำลังพุ่งเลยเมื่อกี้คนกำลังพุ่งเลย อาถรรพ์เลยตอนนี้
โรงงานนะคะโรงงาน
ตอนนี้สดๆจากโรงงานเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้โรงงานค่ะ
โอ้โห
สดเลย
ไม่แล้วโรงงานเขากำลังเขาขายข้าวหรือเขากำลังเต้นกันอยู่เลย
เขาเฮพี่อ่ะ
ทำไมเขากำลังเต้นกันอยู่เลยตอนนี้
เฮกันค่ะ
เอาเหรอ
อาจ
ารย์เบียร์ของแรงมากเลย
ฮะเอาแป๊บเดียวโอเคอ่ะแม่ TikTok วันนี้ TikTok นี่ sensitive มากนะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากตะกร้าเป็นกระโถน
เอาทุกคนเดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้แล้วรอกดตอนนี้มีข้าวน้ำพริกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตะกร้าเป็นไง
รอแป๊บนึง
กำลัง
บ้านทำตะกร้าใหม่
หลังบ้านกำลังทำตะกร้าใหม่มีอะไรอีกเอามีอะไรที่ขึ้นมาได้เลยไหมตอนนี้
ได้ไหมสลับได้
สลับก่อนไหม
น้ำพริกได้ไหมฮะน้ำพริกได้ยัง
น้ำพริกยังไม่ได้เหมือนกันทำไมวันนี้เกิดอะไรขึ้น
ตะกร้าไม่พร้อมเลยค่ะเดี๋ยวรอเอา
ตะกร้าเปรี้ยว
ได้เลยค่ะเดี๋ยวขึ้นตัวอื่นก่อน
เอาตัวอื่น
มีอะไรอ่ะ
ดูให้กัน
กุนเชียงมีไหม
เป็นของกินเหรอ
โอ้ยแล้วเมื่อกี้กำลังไหลเลยนะน้ำพริกก็กำลังไหลเลย น้ำพริกแป๊บเดียวพุ่ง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 ขึ้นไปแล้วแป๊บเดียว ดูสิเอาทุกคนเดี๋ยวติดตามไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งกำลังจะเอาน้ำพริกแล้วคนเรียกร้องน้ำพริกพิมพ์มาหลายร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้ ดูสิตะกร้าเกิดอะไรขึ้น
ได้
ได้ครับ
ได้
ครับทำไมน้ำพริกเกิดอะไรขึ้น เสียดายอ่ะ วิ่งมากเลยอ่ะ
อาจารย์อย่าเพิ่งกลับนะอาจารย์
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะอาจารย์นะพักดื่มน้ำก่อนนะฮะ
ทุกคนรอก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่เด้อ
สักครู่เดียวฮะโอ้โหตะกร้าเปรี้ยว
โอ้โหนี่คนอยู่ในตะกร้าเยอะนะคนจะเป็นพันแล้วนะ
ครับ ด่าเจ้าของเหรอ
เจ้าของค่ะ
ด่าเจ้าของเหรอ
ถุงเล็กส่งฟรีถุงใหญ่มีค่าขนส่ง
ถุงเล็กส่งฟรีถุงใหญ่มีค่าขนส่ง
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
ข้างหน้านั้น
อันนี้อ่ะเดี๋ยวข้าวนี่ข้าวสุขภาพนะคะ
ข้าว
ไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์นะคะอันนี้เป็นข้าวออร์แกนิกแต่ว่า
อันนี้ส่งฟรี
ส่งฟรีค่ะเพราะว่าอันนี้อยากให้ทุกท่านนะคะมีแค่ 1,500 ออเดอร์เป็นข้าวเกษตรกรนาแปลงใหญ่อยากให้คนไทยได้ช่วยกันอุดหนุนข้าวเรนโบว์ไลท์แต่ว่าเป็นข้าวอินทรีย์เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
นี่ตะกร้านี้เลย
ตะกร้านี้เลยค่ะดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพตัวนี้ได้เลยนะคะรับรองว่ามีวิตามินซีมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆค่ะนี่เม็ดข้าวอยู่ตรงนี้ค่ะคุณกัน
นี้เลย
นี่มีคนพิมพ์
ไหมคะ
มีคนพิมพ์ถามเยอะมากเลยอ่ะ
ส่งฟรีนะคะอันนี้ส่งฟรีค่ะส่งฟรี
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วใช่ไหมมี 1,500 ออเดอร์
หมดครับตะกร้าหมด
เติมสต็อกเติมสต็อก
มีแค่ 1,500 ออเดอร์นะคะ
หมดจริงเหรอ
หมดสต็อก
หมดสต็อก
มันน้อยอันนี้ต้องบอกว่าข้าวตัวนี้น้อย
เติมเร็วเติมเร็ว
สต็อกหมดสต็อกหมด
ตอนเนี้ยคนไม่ได้ถามข้าวแล้วล่ะคนถามหม้อมีขายไหม อยากได้หม้อเนี่ยผมเห็นแต่หม้อเนี่ย
มีค่ะหม้อมีค่ะมีค่ะหม้อเดี๋ยวคราวหน้ามาไลฟ์ขึ้นนะคะ539 บาท
จริง
ขายหม้อด้วย
มีคนถามหม้อเนี่ยพี่ไปทำหม้อราคาดีๆมานะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้
ไม่ต้องบอกว่าซื้อข้าวซื้อน้ำพริกเบียร์ด้วยไปกินด้วยกันเติมสต็อกนะฮะ
เติมยัง
หยุดเวลา
อ๋อหยุดเวลาให้แล้วนะครับเดี๋ยวให้เติมสต็อกแล้วครับ
เติมยัง
สต็อกได้เลย
โอ้โหแป๊บเดียวหมดนะ
ยังไม่มาครับยังไม่มาครับ
อะไรนะ
เนี่ยพวกเนี้ยข้าว
ไลบรารีเหรอ
คือไปช่วยอุดหนุนเกษตรกรมาจริงๆเป็นข้าวอินทรีย์แล้ว
ข้าวอินทรีย์มีน้อย
มีน้อยค่ะช่วยเขานิดนึงเนาะ
ข้าวอินทรีย์เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไรเบอรี่เนี่ยทุกคนเป็นข้าวที่มีประโยชน์นะ
ใช่
แล้วแพ็กเกจเขาอะหรูหราดูดีแล้วของโรงงานเขาทำมา20 กว่าปี
22 ปีแล้วค่ะ
ข้าวเนี่ยทุกคนอันนี้สวยจริงนะเนี่ยคือข้าวของแท้ นี่คือข้าวของแท้ทุกคนดูความเรียงสวยของข้าวนะ คนจะกินข้าวแบบนี้ท่านได้นี่คือข้าวแบบระดับแบบ
พรีเมียมอ่ะเกรดส่งออกค่ะ
แล้วหุงขึ้นหม้อทุกคนดูดิเห็นป่ะ เต็มเลย เห็นไหม ข้าวต้องลองเพราะทุกคนกินข้าวอยู่แล้ว
หม้อสวยจัดโปรคู่กับน้ำพริกอาจารย์มีคนบอก
จัดเลย
จัดโปรจัดโปรเดี๋ยวคราวหน้าจัดให้
อาจารย์ผมฝากตักข้าวหน่อยอาจารย์
อันนี้หม้อนี้เลย
อะไรหม้อไหน
หม้อนี้เลยค่ะข้าวหอมมะลิ
เดี๋ยวเปลี่ยนตะกร้าสักครู่นะคะ
เปลี่ยนตะกร้า
เปลี่ยนตะกร้าครับเติมสต็อกให้ครับ
หมดเหรอ
หมดไปแล้วเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวเปลี่ยนตะกร้า
นี่มึงใส่บาตรยามวิกาลเลยนะเนี่ย
ดูเม็ดนะคะดูเม็ดเรียงสวยข้าวหอมมะลิต้อง
ใส่บาตรยาม
เอ้ยดูดีข้าวสวย
ข้าวสวยค่ะ
ข้าวสวยข้าวสวยมันก็ข้าวสวยนั่นแหละ
มาดมค่ะดมเลย
มันหอมมันหอม
มันหอมค่ะ
ฮะ
น้ำพริกอาจารย์ขึ้นฮอต
น้ำพริกอาจารย์ยังคนยังกดอยู่เลยตอนนี้
กดอยู่เหรอ
กดอยู่เลยเนี่ย
ไหลให้เลยอ่ะ
คนยังกดน้ำพริกอาจารย์อยู่เลยตอนนี้
1 ล้าน 1แล้วตอนนี้
โอ้ไหลจริงๆเขาบอกหม้อพี่รอบหน้าพี่ทำกันบ้านพี่เอาหม้อมาแต่หม้อไม่หม้อพี่ต้องทำราคาดีนะทำแบบว่าราคาแบบแพงไม่ได้นะ
ได้ค่ะรับทราบ
คนถามหาหม้อเต็มไปหมดผมว่านะพี่เอาหม้อมารอบหน้านะ
ได้เลย
สนั่นเลยตอนนี้
นี่โฟกัสผิดจุดนี่เด็กข้าวนะ
พี่ดูใบนะพี่ถือไปอย่างนี้แหละใช่ป่ะลูกค้าดูใบอ่ะขอซื้อหม้อ2-3 ใบเนี่ยค่ะ
มันกี่ลิตรอะฮะ
อันนี้แค่ประมาณครึ่งลิตรอะค่ะ
ครึ่งลิตร
แล้วหม้อน่ารักไปไหนเนี่ยคนก็ทำได้พกพาทำเสร็จหิ้วปึ๊บไปได้เลยอันเนี้ย
ปุ๊กปิ๊กอะปุ๊กปิ๊ก
กินมื้อเดียวหมด
น่ารักมากเลยหม้อ
จัดให้เดี๋ยวจัดให้ค่ะแล้วหุงดีด้วยค่ะหุงดีมากเลยเม็ดเรียงสวย
นี่ทุกคนบอกหม้อน่ารัก
เวลาไปต่างประเทศ
หาซื้อในไทยไม่ได้เลย
น้ำพริกครับไม่ขายไปแคมป์
เดี๋ยวจัดให้มี
ไปแคมป์ไปอะไรก็ได้
ยังไม่มา มันมีแต่ตะกร้าน้ำพริกค่ะ
น้ำพริก อ๋อ
เอาไม่ได้เอาออก
น้ำพริกขายดี
น้ำพริกเปิดไหล
ผมรังให้ยันจบไลฟ์เลยนะผมจะเปิดให้อย่างเงี้ยยันจบไลฟ์ให้
อาจารย์
เผื่อบางคนกดอยู่ใช่ไหมอยู่ในตะกร้าถ้าผมตัดปึ๊บ
มันเขียนว่าตรงไหน
เพื่อเคลียร์ทุกคนจะได้ขายของต่อได้
สุดยอดเลยขอบคุณ
ทุกคน
เติมไปแล้วแต่มันขึ้นหมดอยู่
เข้าใจพ่อค้าแม่ค้า
เขาจะเก็บตะกร้า
อาจารย์ของพอกันนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอาจารย์ของไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไหวนะ
นี่ไหลยาวนะ
เดี๋ยวเอาบ้านพักคนชรามาช่วย โรงงานกูมีแต่คนแก่อยู่เหี่ยว มีป้าย่นกับป้ายุ่ยทำงาน ไม่มีใคร มีอยู่แค่สองคน ช่วยกัน
เป็นไงข้าวตะกร้าเอ็กซิเดนเหรอ
เดี๋ยวเพิ่มอีกหนึ่งตะกร้าค่ะ
ครับ
เ
ดี๋ยวขึ้นตะกร้าใหม่เลย
กดน้ำพริกไปก่อนนะคะ
กดน้ำพริกไปก่อนเร็วๆกดเลย
กดน้ำพริกไปก่อนเลย
ไม่ต้องรอเยอะตอนนี้มึงสั่งน้ำพริกอย่างเดียวเลยกดไปกินคุ้ม เนี่ยมึงกดน้ำพริกกูไปก่อนแล้วเดี๋ยวข้าวมามึงก็กดซื้อข้าวไปหุงที่บ้านแล้วแดกน้ำพริกกูช้ำๆไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะเร็วๆซื้อไปแดก
คู่
ขายดีมาก
นี่
ขายดีมากจริงๆน้ำพริกกูสุดยอด
น้ำเพี้ย
แดกกับอะไรก็อร่อยจ้า
น้ำเพี้ยน้ำเพี้ย
รอบหน้าพี่ติดหม้อมาด้วยพี่
ได้เลยค่ะรับทราบเลยค่ะ
ทำราคาดีๆนะ
ครับ
จัดให้ค่ะ
ลำโพงเนี่ย ทำไมอ่ะ
ครับ
ทำราคาดีออกเกือบเป็นบ้านนะเป็นพันอ่ะ
เขาบอกว่าหม้อหาซื้อในไทยไม่ได้
นั่นไงเดี๋ยวสั่งให้ค่ะบอกเขาเลย
ไม่มี
ไม่มีค่ะนี่ไง
ไม่มีน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้นะ
อันนี้พี่นำเข้ามาเองค่ะ
มีกี่สีพี่
มีประมาณ3สี มีสีเขียวสีดำแล้วก็สีขาว
จะขายข้าวคนมาซื้อหม้อดู
ทุกครั้งเลยอ่ะสงสารพี่
โฟกัสผิด
ไม่หนักหรอคุณเบนซ์ คุณเบนซ์หนักไหม
ก็ไม่เห็นมีใครบอกให้วางทุกคน
เขาหยุดเวลาอยู่ตอนนี้
อาจารย์คะรอหม้อรอหม้อ
รอหม้อนี่เปิดโอกาสให้ตะกร้าใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับสักครู่เดียว
กระปุกเดียวหมดนะอาจารย์ นี่อาจารย์หมดแล้วอาจารย์เริ่มแบบของหมดสต็อกแล้วตอนนี้
อาจารย์เติมของนะอาจารย์
เติมแล้วเติมแล้ว
มุกมีหม้อนะหม้ออยู่เหลืออยู่ใบที่บ้าน
ฮะ ทุกคนใครที่ดูอยู่ตอนนี้ท่านช่วยกันกดแชร์ออกไปนะช่วยกันกดแชร์ออกไป repost ออกไปครับคนที่ดูอยู่ตอนนี้ให้เข้ามาช่วยกันกดของวันนี้ท่านถึงของแล้วนะของเนี่ยราคาแบบลดแหลกนะครับวันนี้เท่านั้นนะเดี๋ยวมีวันอื่นๆนี่เฉพาะชุดนี้นะครับท่านจะย้อนกลับมาเอาน้ำพริกราคานี้พรุ่งนี้ไม่มีนะ
ไม่มีแล้ว
ท่านต้องรอไปอีกสักพักใหญ่นะอาจจะไปนู่นไปโพ11 11
ครับ
หรือวันอื่นๆเลย
ครับ
นะแต่วันนี้เอาข้าวมาแล้วเนอะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มาช่วยกดแชร์ไปช่วยกัน repost ไป
มาแล้ว
ไลเบอรี่สุกแล้ว
คุณกันต้องกินข้าวสุขภาพ
พี่หาหม้ออย่างนี้น่ารักมากเลยดูดิดูหม้อเขียวดิ
โฟกัสผิดจุดมาก
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่สั่งมาให้อ่ะใครที่อยากได้คราวหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์หม้อให้นะคะคือหม้อเรนโบว์ไลท์ค่ะ
พี่แล้วไลเบอรี่หุงยากกว่าป่ะ
หุงง่ายกว่าเหมือนกันอาจจะเป็นน้ำนิดนึงนะคะ
อันนี้เป็นไรเบอรี่เลยอันนี้
ยากกว่าสุกยากกว่า
อันนี้ใช่ไหม
สุกยากกว่า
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 มันน่าจะยังไม่ละอุ
โอ้ยแต่มันนิ่มมันไม่แข็ง
ไม่แข็งค่ะไม่แข็งข้าวนี้เราคัดพิเศษ
ปกติไรเบอรี่บางจุดมันจะแข็งนิดๆนะ
ใช่
มันจะเคี้ยวกับ
แข็งเป็นข้าวเหนียวดำเลย
คือผมเป็นคนชอบกินข้าวไรเบอรี่อะไรปะ
กดเลยนะคะข้าวไรเบอรี่เราจะส่งฟรี ใช่ไหมส่ง
ใช่
ไม่มีคน
ไรเบอรี่ส่งฟรีนะ
ไลบรารีส่งฟรีเนาะดูให้หน่อยนะไลบรารีส่งฟรีนะคะ
เช็คตะกร้าหน่อย
ตะกร้าไปครับ ขึ้นไหม
ขึ้น
มันขึ้นหน้า39ตอนเนี้ย
อ๋อขึ้น119 บาทเหมือนกันส่งฟรีส่งฟรีส่งฟรี
สลับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับใจเย็นนะครับ
รอแป๊บนึงนะทุกคนอย่าเพิ่งกด
เดี๋ยวไปการกินก่อนครับ
รอก่อนใจเย็นรอโค้ดแป๊บนึง
ลูกมันมีน้อยค่ะ
อาจารย์คนใจร้อนนี่ต้องทำไงครับ
ฮะ
คนใจร้อนต้องทำไงครับ
เคลี้ยงกระโถนก็ไปสิ ร้อนเหลือเกิน
ไม่สวยไม่สวย
ตอนนี้มีคนถามเรื่องหม้อเยอะมาก
หม้อเยอะมาก
จ้า
เรื่องหม้อ
หม้อข้าวได้นะคะ คุณลูกค้า
กดข้าวก่อน
กดข้าวกันตอนนี้ข้าวก่อนค่ะ
กดติดตามกดติดตามกดติดตามไว้ตอนนี้กดจอกดใจช่วยกันเคาะจอเคาะใจกดแชร์ออกไปเร็ว
สั่งแล้วขอบคุณนะคะ กดเลยค่ะ กดข้าวเลยค่ะ ทุกตะกร้า
หม้อหาซื้อเนี่ยก็ได้
ข้าวไรเบอรี่ทุกคน ทุกคนดูข้าวไรเบอรี่สิ
คนไทยก็ได้กินข้าว
เออน่ากินมากเลย
ข้าวราคาดีนะคะทุกคน
ข้าวราคาดีข้าวรา
ข้าวราคาดี
นี่ได้ถุงแบบนี้เลยเร็วๆได้ถุงแบบนี้เลย
ใช่ใช่ แบบนี้เลย
อันนี้กดได้แล้วใช่ไหม
กดแล้วค่ะ
กดได้แล้วนะ
กดได้ยัง
119 บาทค่ะ
119 บาทส่งฟรี
ฟรีค่ะส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีไหม
ส่งฟรีค่ะอาจารย์ส่งฟรี
อ๋อลูกค้าให้ถูก
อุ้ยอุ้ยลดอีกอ่ะ
เดี๋ยวจะมีส่วนลดพิเศษ
ลูกค้าจะมีส่วนลดพิเศษให้ทุกคนข้าวจะมีส่วนลดพิเศษให้
โอ้โหลดอีกฮะ
รอนะฮะ
สักครู่เดียวสักครู่เดียว
คนไทยต้องได้กินข้าวคุณภาพ
ลดแล้ว
น่ารักมากมานี่เลยเราอ่ะคนไทยต้องได้กินข้าวคุณภาพ
คนคิดถึงพี่เอกอยู่
ข้าวยี่ห้ออะไร
ดี
เรนโบว์ไลท์ค่ะกดเลยนะคะข้าวเรนโบว์ข้าวเรนโบว์นะคะ
เรนโบว์ไลท์
22 ปีนะคะที่ทำโรงสีมาวันนี้ถูกและดีและข้าวคุณภาพให้เลยค่ะ
อ๋อสองแต่นะ22 ปี
22 ปีค่ะทำโรงสี
ตะกร้ามายัง มายัง
ต่อนะคะเด็กนาทีนี้
มายัง
นาทีเดียวสุดท้ายเร็วกดเลยก็สามเรนโบว์ไลท์เร็วๆช่วยกันกดหน่อยเร็วๆตะกร้าเร็วกดข้าวกดข้าว
แล้วค่ะ
เยอะมาก
ใช่
ข้าวทุกคนต้องกินน่ะข้าวทุกคนต้องกินจริงๆมาแล้วมาแล้วตอนนี้เป็นไง
เหลือเท่าไหร่นะ ราคาเหลือเท่าไหร่ฮะ
เหลือเท่าไหร่คะราคา
ส่งฟรีป่ะ
119 119ส่งฟรี119ส่งฟรีเร็วๆช่วยกันกด3วินาทีสุดท้าย
119ส่งฟรีเหรอ
119ส่งฟรีนี่ได้ถุงแบบนี้เลยเร็วๆนี่
119ส่งฟรีเหลือเวลา30 วินาที
ข้าวไรเบอรี่ด้วยนะคะ